มีแม่วัวอ้วนตัวหนึ่งชื่อมาม่าเดินออกมาอวดน้ำนมหนึ่งร้อยปอนด์ที่เธอผลิตได้อย่างภาคภูมิใจแต่ทันใดนั้นชาวนาเปิดประตูเข้ามาทุกคนก็เห็นวัวอีกตัวที่กำลังถูกลากออกไปพร้อมกับน้ำนมที่ถูกรีดจนหมดมาม่าเห็นท่าไม่ดีเลยรีบหนีขึ้นเขาชาวนาก็วิ่งไล่ตามแต่ดันสะดุดหินล้มกลิ้งลงมาจากภูเขาด้วยความเร็วห้าร้อยไมล์ต่อชั่วโมงสุดท้ายมาม่าก็หลบหนีขึ้นรถบรรทุกที่บังเอิญผ่านมาพอดีเธอโบกมือลาชาวนาอย่างมีความสุขและพลอยหลับไปแต่พอตื่นขึ้นมากลางดึกเธอก็พบว่าตัวเองอยู่ที่บ้านของชาวนาที่น่ากลัวที่นั่นเต็มไปด้วยซากวัวตัวผู้ที่ถูกฆ่าแขวนไว้เธอจึงรู้ทันทีว่าชาวนาคนนั้นต้องการทำอะไรกับเธอมาม่ารีบหนีออกมาแต่ก็เหนื่อยจนเดินไม่ไหวในที่สุดเธอก็เห็นบ้านของชาวนาเก่าของเธออยู่ไกลๆเธอรู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาแต่ก็ลืมไปว่าชาวนาเองก็อยากรีดน้ำนมของเธอเหมือนกันอย่างไรก็ตามเธอคิดว่าโดนรีดนมยังดีกว่าถูกฆ่ามาม่าตัดสินใจเดินกลับบ้านชาวนาเห็นแล้วดีใจสุดๆเพราะมาม่ากลับมาพร้อมน้ำนมสองร้อยปอนด์ที่จะทำให้เขารวยชาวนาเริ่มรีดน้ำนมของเธอจนหมดทุกหยดแล้วเธอก็ออกมาพร้อมหุ่นที่สวยสะพรึง